สวัสดีค่ะทุกคนค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 15 ของโรงพยาบาลโนตนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้โซมีจะพาทุกคนไปทัวร์โรงพยาบาลกันว่าที่นี่มีความโดดเด่นและพิเศษยังไงเราไปดูกันเลยค่ะทุกคนเห็นความเป็นหินอ่อนปะ โรงพยาบาลบอกเลยว่าแค่ reception ก็ปังแล้วนี่ก็เป็นส่วนของ reception เนาะคือมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมาบอกว่าลงทะเบียนเอ่ยกรอกข้อมูลประวัติต่างๆเอ่ยไฮไลท์ของโรงพยาบาลนี้นะคะอยู่ที่นี่เลยนี่ค่ะ
Okay.
ความโอ่อ่าค่ะทุกคนคะดูสิข้างนอกนี้มีระเบียงนะแล้วก็ จะบอกว่า โซฟาเขานุ่มมากจริงๆและความพิเศษนะคะที่นี่เนี่ยเขาให้หนึ่งในสถาปนิกและนักออกแบบที่มีชื่อเสียงที่สุดในเกาหลีใต้มาออกแบบโรงพยาบาลให้เลยบอกเลยว่าเวลาที่มาโรงพยาบาลนะคะเราไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนมาโรงพยาบาลเพราะที่นี่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆเหมือนมาอยู่ในงานแกลเลอรี่เหมือนมาอยู่ในงานแบบมินิมอลมินิมอลที่หลายๆคนต้องชอบแน่นอนรวมถึงลูกค้าของเราก็เช่นกันทุกๆคนที่มาที่นี่นะคะจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบประทับใจและรู้สึกว่าที่เนี่ยถูกใจที่สุดค่ะ ลงกันมาที่ชั้น 13 นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าห้อง consult ข้างในเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ และในส่วนของชั้นนี้นะคะก็จะเป็นแผนกผิวแผนกที่ว่าใช้ consult นะคะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยไปที่ชั้น 15 ปุ๊บกรอกประวัติข้อมูลต่างๆแล้วก็จะลงมาที่ชั้น 13 นะคะเพื่อมา consult กับคุณหมอแล้วก็ที่ปรึกษาค่ะนอกจากนั้นนะคะหลังจากทำศัลยกรรมเสร็จแล้วพวกลดบวมเลเซอร์อะไรต่างๆก็จะลงมาทำที่ชั้นนี้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในแต่ละห้องเนี่ยแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นะคะทุกคนค่ะและนี่นะคะก็เป็นห้อง consult นะคะเบื้องต้นแล้วเนี่ยเวลาที่เรามาที่นี่นะคะจะต้องมาเจอกับที่ปรึกษาก่อนนะคะจะเป็นที่ปรึกษาที่รู้นะคะเรื่องของการทำศัลยกรรมต่างๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะได้เจอกับคุณหมอค่ะ ที่โรงพยาบาลนะคะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันมากๆเลยนะคะยกตัวอย่างอย่างห้องนี้ก็มีทั้ง CT scan นะคะแล้วก็เอ็กซเรย์ต่างๆด้วยรวมถึงการถ่ายภาพด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ ตามชื่อเลยค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็น powder room นะคะ นี่เข้ามาข้างในนะคะจะเห็นเลย โอ้โห บรรยากาศคือแบบว่าเหมือนอยู่บ้านมากๆทุกคนแล้ว นี่มีซิงค์สองซิงค์นะคะ เราสามารถที่จะแบบว่า ล้างเครื่องสำอางเอยทำนู่นทำนี่ทำนั่นรวมถึงกับเก็บเสื้อผ้าเข้าล็อกเกอร์ก็จะอยู่ในห้องนี้เช่นเดียวกันนะคะไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะทุกคนเห็นอย่างนี้ทางโรงพยาบาลไม่ใช่เล่นนะจ๊ะใช้ไดสันนะจ๊ะเห็นอย่างนี้นะคะ อยากเป่าผมเลยอะ ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ไว้ใช้ปรึกษาศัลยกรรมหน้าอกนั่นเอง ข้างในนะคะ ทุกคนถ้าตามเบสเข้ามานะ จะเห็นเลยว่านอกจากมีซิลิโคนที่เรียงรายของแต่ละแบรนด์อยู่นะคะ ไฮไลท์สำคัญของห้องนี้ก็มีเช่นกันนะคะ ไปที่ด้านนี้เลย
Okay.
เข้ามาด้านในนะคะ บอกเลยว่าโรงพยาบาลอื่นเนี่ยไม่มีแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ที่ทุกคนสามารถอัลตราซาวด์หน้าอกได้เลยที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นเนี่ยเราจะต้องไปโรงพยาบาลข้างนอกเพื่ออัลตราซาวด์หน้าอก แต่ที่เนี่ยครบครันมากๆ เพราะว่ามีทุกอย่างให้เราพร้อมในที่เดียวเลยค่ะ ถัดมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใช้ในการดูแลผิวค่ะ พวกเลเซอร์หรือทรีทเมนต์ต่างๆ ก็จะทำทุกอย่างภายในห้องนี้เลย เข้าไปดูกันนะคะว่า Facility ข้างในจะเป็นยังไงค่ะ และนี่นะคะก็คือความสวยงามของโรงพยาบาลศัลยกรรมโน้ตนะคะที่ชั้น 13 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 14 กันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าที่ชั้น 14 เนี่ยมีอะไรและเป็นห้องอะไรบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ชั้น 14 แล้วค่ะ แต่ว่าชั้นนี้นอกจากจะเป็นห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยยังเป็นห้องพักฟื้นของคนไข้ด้วยนะคะ ข้างในมีคนไข้อยู่จริงๆ แล้วเขาก็กำลังนอนอยู่ทุกคน เราอาจจะต้องงดใช้เสียงในชั้นนี้นิดนึง แต่เราจะพาเข้าไปดูค่ะว่าข้างในเป็นห้องอะไรยังไงบ้าง ไปดูความสวยงามและมินิมอลของที่นี่กันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าเวลาที่มาถึงแล้วเนี่ยหลังจากทำศัลยกรรมแน่นอนว่าต้องมีตัดไหมใช่ไหมคะและเราค่ะก็จะต้องมาตัดไหมกันที่ชั้น 14 เนี่ยนะคะที่เห็นขาวๆด้านหลังนี้นะคะ เป็นห้องผ่าตัดค่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันแต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปดูข้างในแต่จะให้เห็นว่า เห็นแบบเนี้ยขาวๆสะอาดๆเนี้ยนี่คือด้านหน้าห้องผ่าตัดนั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะก็เป็นห้องพักฟื้นค่ะทุกคนหลังจากที่ทำศัลยกรรมคุณหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยมาพักที่ห้องนี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือความสวยงามของโรงพยาบาลศัลยกรรมโน้ตค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ทักมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทาง Line Official นะคะ SO-ME ศัลยกรรมเกาหลี และเจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย